สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ คลิปนี้นะครับก็ <coughs> อยากจะฝากสินค้า TP Coffee นะครับ แล้วก็สินค้า ทุกตัวของบริษัท TP นะครับ Coffee บริษัทมนโอมนะครับโฮมซับนะครับ ก็เป็นสินค้าของคุณป้าแตนนั่นเองนะครับ ก็สามารถสั่งตรง อย่างแอดมินนะครับ แล้วก็ สามารถให้คอมมิชชั่นในช่องต่างๆได้ที่ PPFC พอตอชื่นชอบนะครับ ในส่วนของ TP Coffee ก็ยังมีโปรที่สามารถสั่งเข้าไปเพื่อที่จะแจกนะครับ กาแฟในวันที่ 17 สิงหาคมในวันเกิดของลุงพลที่จะถึงนี้นะครับเนาะ คลิปนี้นะครับโอ๊ตก็อยากจะมาพูดถึงนะครับ การให้กำลังใจนะครับหรือว่าการ save ย่าอาชินะครับ คือโอ๊ตอาจจะ delay หรือว่ามาช้าไปนิดนึงนะครับ ในการ พูดถึงเรื่องนี้นะครับ คือวันก่อนนะครับ 2-3 วันก่อน ก็มีรู้สึกว่ามีการข่มขู่พยานในฝั่งจำเลยนะครับ หรือว่าการข่มขู่การเขม่นการพูด ทำให้ส่อเสียดหรือว่าสื่อความหมายไปทาง ไม่ว่าจะแซะ หรือว่าข่มนะครับ เพื่อให้เกิด ความหวาดระแวง หวาดกลัว วิตกกังวลนะครับ ซึ่งลักษณะนี้โอ๊ตคิดว่าไม่ดีนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการมีศีลธรรมจรรยา หรือว่าการเป็นเพื่อนมนุษย์กันนะครับเนาะเพราะว่า คนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ เราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ คดีนี้เป็นคดีอาญาของแผ่นดินนะครับ ในการมีการฆาตกรรมเด็กนะครับ ซึ่ง การที่พวกเราทุกคนนะครับ มาสนใจในเรื่องของคดี แล้วก็การสนใจในเรื่องของกฎหมาย นะครับ ตลอดระยะเวลา 3 ปีนี้นะครับ เพราะว่าเราก็สนใจ นะครับ แล้วก็มีความ มนุษยธรรมที่เห็นอกเห็นใจนะครับ ลุงพลป้าแตนนั่นเองนะครับ เพราะว่า เราติดตามข่าวเราจะทราบได้เลยว่าคดีนี้จะมีพิรุธเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ตอนนี้การต่อสู้ของลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นในส่วนของ น้องหายเดินไปเองที่บนภูเขานะครับ ที่ทนายทีมธรรมรังสีกำลังจะ ต่อสู้อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ <coughs> โอ๊ตอยากจะให้กำลังใจย่าชิด้วยนะครับ แล้วก็ ย่าชิเป็นคน ย่าอาชิแกก็เป็นคนชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ทีนี้ วันก่อนนะครับโอ๊ตได้ให้กำลังใจสาวปานไปแล้ว แต่ว่าทางนี้ทางนั้นสาวปานมีหลักฐานที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ การแคปหน้า จอการถ่ายรูปการลง Facebook ที่ระบุได้ว่าน้องหายก่อน 9 โมงนะครับ ซึ่งไม่ตรงกับสำนวน ที่ตามข่าวใช่ไหมครับ เพราะว่าในข่าวก็น้องหาย 9 โมง 11 นาทีนะครับเนาะซึ่งมันจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ หรือว่าเลื่อนนะครับจาก ข่าวนะครับเนาะแต่ว่า <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ย่าอาชิก็ได้ไปเป็นพยานในฝั่งจำเลยในการยืนยันถึงไทม์ไลน์นะครับ นั่นก็คือความจริงที่จะเกิดปรากฏอยู่บนศาลนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ ในฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งโจทก์นะครับ ควรจะ ค้นหาความจริงนะครับ น่าจะค้นหาความจริงมากกว่าการที่จะต้องมา ข่มขู่พยานในฝั่งจำเลยนะคะ เพราะว่า ส่วนมากแล้วนะครับ ที่เป็นพยานฝั่งโจทก์หรือว่าใครๆก็ตามนะครับ ไม่ได้เห็นลุงพล ในลักษณะของเชิงประจักษ์ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต่อสู้กันทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีมทนาย แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ที่เราออกมาปกป้องและวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกกอกต่างๆเนี่ยครับผมมองว่าเป็นสิ่งที่เรากำลัง ค้นหาความจริงนะครับ เพราะฉะนั้น เราโอ๊ตมองว่า คนที่ข่มขู่นะครับ ย่าอาชิก็ควรที่จะหยุดได้นะครับ เพราะว่า ย่าอาชิก็ไปพูดถึงความจริงนะครับ ความรู้สึกของโอ๊ตตอนเจอย่าอาชิที่ไปลงกกอกที่โอ๊ตอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เปิดช่องที่หมู่บ้านกกอก เรามีความรู้สึก อบอุ่นใจนะครับ มีความรู้สึกย่าอาชิเป็นคนใจดีนะครับ เราสามารถสัมผัสได้นะครับ เป็นคนใจดี เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ มีความน่าเคารพ น่านับถือนะครับ <coughs> แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ มีเวลาเราอยู่ใกล้ชิดแล้วมีความอบอุ่นใจ ความมีน้ำใจนะครับ ใน แรกๆที่เกิดคดีใช่ไหมครับ เราก็จะจำกันได้ว่าย่าอาชิก็ เริ่มจากการที่ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ที่แกเอาอาหารเอาข้าวกล่องไปฝากให้กับลุงพลนะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนมีตลาดน้อยย่าอาชิก็มีการนำเอาสินค้าที่เป็นเสื้อยืดนะครับ ที่เป็นน้องอาชิเล่นกับ รถแมคโครนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีภูเหล็กไฟนะครับ เราก็จะจดจำจาก ภาพต่างๆ ใช่ไหมครับ ตามข่าวการนำเสนอข่าว คือพิรุธต่างๆ เราก็สามารถย้อนดู นะครับ เบื้องหลังนะครับได้หรือว่าเราสามารถ search หาหรือว่าติดตามจากยูทูบเบอร์สายลุงพลที่หากว่า ข่าวคดีต่างๆ ที่เราอาจจะ หลงลืมไปบ้างนะครับ แต่โอ๊ตเชื่อได้เลยนะครับ ระยะเวลา 3 ปีนี้เราทุกคนก็เหมือนกับ เป็นชมรมหมีแพนด้านะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะพวกเราก็ยังติดตามข่าวสารทุกวัน จนทำให้เราจำ เหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ ทุกๆโมเมนต์นะครับ โอ๊ตเชื่อว่านะครับ พี่ๆ FC พอตอทุกท่านนะครับ ก็จะจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโอ๊ตมองว่า คดีนี้นะครับ การต่อสู้ เราก็ต้องให้กำลังใจลุงพลป้าแตนให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ save นะครับย่าอาชิด้วย แล้วก็ save พยานทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าการที่พูดบอกว่าอยู่ยาก ความหมายมันอาจจะสื่อไปถึงอันตรายถึงชีวิต นะครับ ซึ่งโอ๊ตก็เฮ้ยขนาดนั้นเลยหรือนะครับ การแค่ออกมาพูดความจริง ในบนศาล พอออกจากศาลมาแล้ว เกิดการข่มขู่หรือการพูด ให้เกิดความวิตกกังวล หรือว่าความ <coughs> ยำเกรงกันขนาดนั้นนะครับโอ๊ตคิดว่า มัน เป็นเรื่องที่ นะครับ ความจริงเอาออกมาพูดไม่ได้อย่างนั้นเชียวหรือนะครับ หรือไม่ถูกใจหรือว่าอย่างไรนะครับ ก็ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ เป็นหูเป็นตา นะครับ คือย่าอาชิก็ โอคิดว่าไม่มีอันตรายใดๆหรอกนะครับ แต่เราก็ดำเนินชีวิตไปตามปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพี่ๆทีมทนายในช่องต่างๆนะครับ ก็จะให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มีความมั่นใจได้เลยนะครับ เราช่วยกันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไปถึงย่าอาชินะคะ เพราะว่าย่าอาชิก็จำโอ๊ตได้นะครับ จากที่โอ๊ตเคยไปอยู่ที่กกอกนะครับ2 อาทิตย์เนาะกว่าๆนะครับ เกือบจะ 20 วันนะครับ ครับ คลิปนี้โอ๊ตก็ขอล่ำลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้าและไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ